I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มเปิดตัวหลุยส์ ดิอาซแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลุยส์ ดิอาซนะครับถึงแอนฟิลด์เรียบร้อยนะครับและเข้ามาทักทายโผกอดกับเจอร์เก้นคล็อปและเพื่อนนักเตะของลิเวอร์พูลซึ่งล่าสุดก็ได้ลงซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีลุ้นนะครับในการลงเจอกับทีมคาร์ดิฟซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่นะครับหลุยส์ ดิอาซนะครับได้เปิดตัวเป็นนักเตะอย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูลแล้วโดยมีภาพเปิดตัวกันนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย โดยหลุยส์ ดิอาซนะครับก็ได้ลงซ้อมในทันทีกับเพื่อนร่วมทีมนะครับใน session สุดท้ายก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่นะครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับสำหรับหลุยส์ ดิอาซ ช็อกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบ เอฟ เอ คัพเพียงแค่รอบที่สี่เท่านั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกรอบในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยน้ำมือของมิดเดิลสโบรทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับหลังเสมอกันในเวลา หนึ่งหนึ่ง จนต้องตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษและพ่ายแพ้ไปในที่สุด แปด ประตูต่อ เจ็ด นะครับ เรียกว่าเป็นข่าวเศร้าสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆนะครับโดยเกมนี้แมนยูต้องพบกับความอับโชคหลายต่อหลายครั้งก็ไม่ว่าจะเป็นการพลาดจุดโทษของโรนัลโดที่เตะออกไปเฉยเลย การพลาดของบรูโน่เฟอร์นันด์สที่ยิงจ่อๆหน้าปากประตูนะฮะแต่ยิงแล้วข้ามคานไปไกลนะครับนกตายเป็นสิบตัวมิดเดิลสโบนะครับทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษก่อนที่จะยิงเข้าไปแต่กฎใหม่นะครับของ วี อาร์ ให้เป็นประตูนะครับบทสรุปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยค่อนข้างลำบากเลยล่ะครับ ส่วนลิเวอร์พูลของเรานะครับท่านผู้ชมจะลงเล่นกับคาร์ดิฟซิตี้ในวันอาทิตย์นี้นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือทุ่มตรงนะครับเป็นศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่เหมือนกันนะครับเราต้องผ่านให้ได้นะครับถ้วยใบนี้เราก็จะเอาอยู่นะฮะ ลิเวอร์พูลอยู่เต็งไหนบอลเปิดราคาทีมใหม่เปาโลดิบาล่าหักลายูเวนตุส ทีมไหนเต็งซิลดิบาล่า ร้านภูเมืองผู้ดีนะครับได้เปิดราคาต้นสังกัดใหม่ของเปาโลดิบาล่าดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาหากลาสโมสรยูเวนตุสในช่วงเสมอนี้หลังมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเล็งดึงตัวมาเสริมทัพ กุนซือเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าต้องการดึงตัวเปาโลดิบาล่ากองหน้าสโมสรยูเวนตุสมาเสริมทัพซึ่งเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งหากโรเบโต เฟอร์มิโนหัวหอกชาวบราซิเลียนย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้เปาโลดิบาล่ากำลังจะหมดสัญญากับเจ้าม้าลายยูเวนตุสหลังจบซีซั่นนี้และมีแนวโน้มมากที่ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสสอยดาวเตะชาวอาร์เจนตินาในวัย ยี่สิบแปด ปีมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ ขณะที่เบทแฟร์นะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้เปิดราคาให้หงส์แดงลิเวอร์พูลขึ้นเป็นเต็งหนึ่งเดียวๆที่จะได้ตัวเปาโลดิบาล่ามาร่วมทัพหากอำลายูเวนตุสโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ ห้าต่อสองนะครับแทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุนทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงทีมใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสตามมาเป็นอันดับที่สองอัตราต่อรองอยู่ที่ เจ็ดต่อสอง แทงสองจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนส่วนเรอัลมาดริดเป็นเต็งสามราคาที่ เก้าต่อสอง แทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุนนะครับ เราไปดูอัตราต่อรองต้นสกัดใหม่ของเปาโลดิบาล่าหากอำลายูเวนตุสกันเลยนะครับ เต็งหนึ่งลิเวอร์พูลห้าต่อสองแทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุนเต็งสองเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงเจ็ดต่อสองแทงสองจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนเต็งสามเรอัลมาดริดเก้าต่อสองแทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุนเต็งสี่บาร์เซโลนาหกต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายหกไม่รวมทุนเต็งห้าเชลซีแปดต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายแปดไม่รวมทุนและเต็งหกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสิบไม่รวมทุนนะครับ เจอร์เก้นคล็อปว่ายังไงอดีตกุนซือดังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลกล้าซื้อลุยดิอาสมาร่วมทัพหงส์กล้าซื้อได้อย่างไร อัลฟิโอบาซิเล่นะครับอดีตกุนซือดังถึงกับเกาหัวด้วยความงงที่ลิเวอร์พูลยอมควักเงินสูงสุดเพื่อคว้าตัวลุยดิอาสมาร่วมทีม ทั้งๆที่เห็นผลงานของนักเตะแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นและดีเดอะไรจนหงแดงต้องยอมควักกระเป๋าเพื่อคว้าตัวมาเสริมทัพแม้แต่นิดเดียวเลย อัลฟิโอบาซิเล่นะครับอดีตเทรนเนอร์ทีมชาติอาร์เจนตินางงเป็นไก่ตาแตกว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงกล้าทุ่มซื้อลุยดิอาสปีกทีมชาติโคลอมเบียทั้งๆที่นักเตะรายนี้ไม่ได้มีทีเด็ดไม่ได้เก่งอะไรเลยจนต้องลงทุนหลักห้าสิบล้านปอนด์ขนาดนั้น หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับจัดการคว้าตัวดาวเตะในวัยยี่สิบห้าปีเจ้าของฉายาคริสเตียโนโรนัลโดแห่งโคลอมเบียมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตด้วยส่วนนั้นราคาเบื้องต้น สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ราว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาทและอาจสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ราว สองพันสองร้อย ล้านบาท ลุยส์ ดิอาซนะครับจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม ให้กับทัพเดอะเรดซึ่งได้พบกับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมในครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการรับใช้ทีมชาติโคลอมเบียทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ อย่างไรก็ดีในช่วงการรับใช้ทีมชาติโคลอมเบียดิอาซทำผลงานไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นักโดยโคลอมเบียแพ้ทั้งเปรูและอาร์เจนตินาด้วยเหตุผลนี้ทำให้บาซิเล่ซึ่งเคยกุมบังเหียนทีมทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาระหว่างปี สองพันหก ถึง สองพันแปด ยอมรับว่าไม่เข้าใจเหมือนกันและก็งงเป็นไก่ตาแตกว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงกล้าจ่ายเงินขนาดนั้นเพื่อซื้อนักเตะที่ฟอร์มไม่ดีอะไรเสียเลย ดิอาซคนที่ลิเวอร์พูลซื้อมาผมไม่ได้เห็นผลงานอะไรเลยในเกมที่พบกับเปรูหรืออาร์เจนตินา บาซิเล่เปิดใจผ่านเรดิโอกูเปราติวาพร้อมกับสรุปคำพูดสั้นๆแต่ได้ใจความว่าลิเวอร์พูลซื้อดิอาซมาได้อย่างไรเขาไม่ได้เก่งอะไรเลย เจมส์มิลเนอร์ยืนยันว่าเขากำลังเตรียมแผนการเป็นโค้ชในอนาคตแต่ยังไม่คิดถึงเรื่องการเลิกเล่นณตอนนี้ เจมส์มิลเนอร์นะครับรองกัปตันทีมของเรานะครับก็ได้ออกมาเปิดใจว่าตัวของเขานั้นมีแผนการในการเกษียณของตัวเองเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเจ้าตัวระบุว่าเขากำลังเดินทางเข้าสู่สายงานการเป็นผู้จัดการทีมในทันทีแต่หากตัวของนั้นตัดสินใจเลิกเล่นแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเพราะเขายังมีความกระหายในการลงเล่นและอยากจะค้าแข้งให้ได้นานที่สุดนะครับ โดยในเวลานี้ครับเจมส์มิลเนอร์เหลือสัญญากับสโมสรอีกเพียงห้าเดือนเท่านั้นหลังจากที่สัญญาของเขาจะหมดลงในวันที่สามสิบมิถุนายนที่จะถึงนี้โดยล่าสุดนะครับเจมส์มิลเนอร์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของตัวเขา โดยเขาบอกว่าตัวของเขานั้นได้เตรียมความพร้อมที่จะเดินเข้าสู่สายงานการเป็นผู้จัดการทีมมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ยืนยันว่ามันยังไม่ใช่แผนงานที่จะเกิดขึ้นหลังซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยการที่เขากำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลนั้นไม่ใช่วันสุดท้ายในการเล่นฟุตบอลของเขาแต่ตัวเขายังคงกระหายที่อยากจะลงเล่นอยู่ตลอดเวลาและตัวเขาก็เชื่อว่าน่าจะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรอื่นและอาจลงเล่นฟุตบอลในอีก สองถึงสาม ปีนับจากนี้ก็มีความเป็นไปได้ ผมรู้ตัวเองว่าสภาพร่างกายของผมมันยังไหวผมยังมีสภาพความฟิตที่ดีเยี่ยมผมผ่านศึกมามากมายกับทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกและผมก็เชื่อว่าประสบการณ์ของเขานั้นจะสามารถช่วยเหลือต้นสังกัดใหม่ของเขาในอนาคตได้อย่างแน่นอนตอนนี้ผมกำลังเรียนรู้งานการเป็นผู้จัดการทีมกับทีมงานสตาฟโค้ชของเจอร์เก้นคล็อปและบางครั้งผมก็มักจะสอบถามเรื่องที่ผมไม่รู้โดยตรงกับเจอร์เก้นคล็อปและเขาก็มักจะให้มุมมองที่ดีกับผมอยู่เสมอตอนนี้ผมก็ยังคงเป็นผมและเป็นตัวของตัวเองผมไม่ใช่ลูกศิษย์ของเจอร์เก้นคล็อปและไม่ต้องการให้ชื่อเสียงของเขาเสียหายถ้าหากวันหนึ่งผมต้องผิดพลาดและล้มลงแต่ผมจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปได้สั่งสอนผมเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับ โดยเจมส์มิลเนอร์ได้กล่าวเรื่องนี้ต่อไปนะครับว่าผมจะใช้ช่วงเวลาหลังจบฤดูกาลนี้นะครับในการหาต้นสังกัดใหม่และจะพยายามสอบใบอนุญาตในการเป็นผู้จัดการทีมพร้อมๆกันไปด้วย ผมยังไม่อยากแขวนสตั๊ดผมยังอยากเล่นฟุตบอลให้ได้นานที่สุดและผมก็หวังว่าหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะมีแชมป์ติดไม้ติดมืออย่างน้อยสักหนึ่งรายการและผมอยากชูถ้วยแชมป์เป็นการส่งท้ายอาชีพการทำงานของผมกับลิเวอร์พูลเจมส์มิลเนอร์กล่าวให้สัมภาษณ์กับลิเวอร์พูลเอโค ลุยส์ ดิอาซรับเคยเกือบได้ย้ายไปเล่นกับคาร์ดิฟซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ลุยส์ ดิอาซนะครับปีกทีมชาติโคลอมเบียแข้งใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาเคยเกือบได้ย้ายมาเล่นกับคาร์ดิฟซิตี้เมื่อหลายปีก่อนไปแล้วก่อนที่ เอฟ ซี ปอร์โตจะเข้ามาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแทน ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า นะครับที่ลุยส์ ดิอาซยังเล่นอยู่ให้กับสโมสรจูเนียร์เดอะรารันกิยาสโมสรในโคลอมเบียบ้านเกิดของเขา ดิอาซนะครับเคยพูดถึงเรื่องแผนการย้ายทีมที่จะมาเล่นในเกาะอังกฤษกับคาร์ดิฟซิตี้แต่สุดท้ายก็เป็น เอฟ ซี ปอร์โตที่ก้าวเข้ามาทาบทามเขานะครับทำให้ลุยดิอาซตัดสินใจย้ายไปเล่นในลีกโปรตุเกสแทน ใช่มันมีการพูดคุยกันไว้ก่อนแล้วแต่ผมยังไม่ได้บอกอะไรกับพวกเขายังไม่ได้นำไปสู่การตกลงใดๆทั้งสิ้นว่าผมจะต้องย้ายไปเล่นแน่ๆดิอาซเคยกล่าวไว้ในเรื่องนี้กับสถานีวิทยุคาราซอลในเดือนมีนาคมในปี สองพันสิบเก้า บอกได้ว่ามีการพูดคุยกันระหว่างสโมสรแต่ผมก็ยังคงไม่ได้ตกลงอะไรด้วยผมบอกกับพวกเขาว่าผมอยากย้ายแต่ผมอยากนิ่งและต้องการทำสิ่งต่างๆให้ดี ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสก็คงดีเมื่อถูกถามลึกในรายละเอียดว่าเดี๋ยวนั้นเป็นไปถึงขั้นตอนไหนแล้วดิอาซก็บอกว่าสิ่งต่างๆยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยไม่ไม่คืบหน้าผมยังไม่ได้ไปถึงขั้นตอนตรวจร่างกายใดๆทั้งสิ้น จูเนียร์สโมสรที่โคลอมเบียเคยได้คุยและมีการทำข้อตกลงเบื้องต้นแต่ไม่มีอะไรยืนยันข้อเสนอยังถูกวางไว้และผมยังไม่ได้เดินทางไปที่นั่นก็คือคาร์ดิฟซิตี้ฮะ ในที่สุดก็ไปค้าแข้งที่ เอฟ ซี ปอร์โตแทนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ